มาครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่8กันนะครับสำหรับวิธีเผาเบ้าขนมครกใหม่นะครับตอนนี้ขั้นตอนที่8ก็คือ หลังจากที่เราเอาไปล้างทำความสะอาดครับล้างเสร็จนะครับทีนี้มันก็จะเปียกครับเราก็ต้องมาเช็ดให้แห้งนะครับ นี่ครับต้องทิชชู่นะครับหรือจะเป็นผ้าก็ได้นะครับเช็ดคราบน้ำให้หมดครับเช็ดให้หมดเลยนะและอย่าเอาไปผึ่งลมนะครับหรือตากแดดนะครับเพราะว่าสนิมจะขึ้นนะครับให้เราเช็ดทันทีครับหลังจากที่ล้างเสร็จนะ นี่ครับเช็ดด้วยผ้าก็ได้นะครับหรือจะเป็นผ้า ขนหนูหรือเป็น กระดาษทิชชู่ได้นะครับเช็ดให้แห้ง หลังจากเช็ดแห้งนะครับเช็ดแห้งเสร็จแล้วนะ ทีนี้นะครับเราก็จะทาด้วยนี่นะครับน้ำมันพืชครับ ทันทีนะครับเช็ดเสร็จแห้งแล้วทาทันทีเพื่อป้องกันสนิมขึ้นครับถ้าหากว่าไม่ทาเนี่ยสนิมจะขึ้นนะครับเบ้าที่เผาใหม่เนี่ยสนิมขึ้นได้นะครับ นี่ครับทาทั่วๆอย่างนี้นะครับถ้าใช้งานเมื่อไหร่ครับเราค่อยเอาไปล้างน้ำยาสไลด์รอบนึงครับล้างน้ำมันออกเนาะแต่ตอนนี้ถ้ายังไม่ใช้นะครับให้ทาน้ำมันพืชไว้หลังจากที่เผาเสร็จ นี่ครับทาทั่วๆนะครับแล้ว ทาแบบนี้ครับ จะใช้แปรงก็ได้ครับแปรงซิลิโคนก็ได้ครับหรือจะเป็น ผ้าชุบน้ำมันก็ได้นะ นี่ครับทาทั่วๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้สนิมก็จะไม่ขึ้นครับนี่คือวิธีอีกวิธีหนึ่งครับที่ป้องกันสนิมขึ้นป้อนโพนะครับหลังจากที่เผาเสร็จนะครับ นี่นะครับมาดูนะ ไหมครับเห็นไหมครับ นี่ครับทาแค่ข้างหน้าพอนะครับและด้านหลังนี้ครับไม่ต้องทานะครับด้านหลังปล่อยอย่างนี้นะครับด้านหลังปล่อยเลยนะนี่ครับทาแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู EP สุดท้ายครับคือ EP ที่9กันนะครับ